ทางด้านท่าอากาศยานหาดใหญ่ บริษัทท่าอากาศยานไทยจำกัดมหาชน ครบรอบการดำเนินงาน สามสิบห้า ปี พร้อมขับเคลื่อนเศรษฐกิจในภาคใต้ และก้าวเข้าสู่ปีที่ สามสิบหก อย่างมั่นคงครับ นายกิติยาก้อนทองผู้ช่วยกรรมการผู้อำนวยการใหญ่สายงานท่าอากาศยานภูมิภาคบริษัทบริษัทท่าอากาศยานไทยจำกัดมหาชน เป็นประธานในการประกอบพิธีสงฆ์พร้อมด้วยนาวาอากาศโทรณกรเฉลิมแสนยากร ผู้อำนวยการท่าอากาศยานหาดใหญ่ ร่วมกับผู้บริหารพนักงานลูกจ้างท่าอากาศยานหาดใหญ่ ผู้แทนจากหน่วยงานภาครัฐ ภาคเอกชน สายการบิน ผู้ประกอบการ สื่อมวลชน และผู้นำชุมชน โดยรอบท่าอากาศยานหาดใหญ่ ได้ให้เกียรติร่วมงานและแสดงความยินดีครบรอบ สามสิบห้า ปีท่าอากาศยานหาดใหญ่
ทั้งนี้ท่าอากาศยานหาดใหญ่เป็นประตูสู่ภาคใต้สุดของไทย ทำหน้าที่เป็นส่วนหนึ่งของการขับเคลื่อนเศรษฐกิจของภาคใต้ โดยเป็นจุดเชื่อมการเดินทางทางทางอากาศ เส้นทางการบินภายในประเทศสู่ ห้า จังหวัดในพื้นที่ภาคใต้ของไทย ได้แก่ songkhla สตูล นราธิวาส ยะลา และปัตตานี รวมถึงเส้นทางบินระหว่างประเทศ ได้แก่ประเทศมาเลเซียและสิงคโปร์ มีสายการบินที่ให้บริการเส้นทางการบินภายในประเทศณ ปัจจุบันจำนวน เจ็ด สายการบิน ในภาพรวมรอบ สิบ เดือน ตุลาคมถึง สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จนถึงเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก มีจำนวนเที่ยวบินรวม หนึ่งหมื่นเจ็ดพันหกร้อยสี่สิบแปด เที่ยวบิน เที่ยวบินระหว่างประเทศเพิ่มขึ้น สามร้อยสี่สิบหกจุดห้าห้าเปอร์เซ็นต์ และเที่ยวบินภายในประเทศเพิ่มขึ้น สิบจุดเจ็ดหกเปอร์เซ็นต์ ปัจจุบันท่าอากาศยานหาดใหญ่นะคะ สามารถรองรับผู้โดยสารได้ประมาณ สาม ล้านคนต่อปีค่ะ
คือหลังหลังจากโควิดสามปีนะครับก็ถ้าถ้ากลับมาตอนนี้ถ้าเทียบถึงจำนวนผู้โดยสารเนี่ยในในประเทศเราเนี่ยในประเทศเราถือว่าเราขึ้นมาประมาณ เก้าสิบถึงเก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วต่างประเทศขึ้นมาประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เที่ยวบินในประเทศต่อวันเนี่ยตอนนี้วันธรรมดาเราอยู่ที่ประมาณ หกสิบถึงเจ็ดสิบ เที่ยวบินต่อวันนะครับแล้วก็ช่วงพีคหรือลองวีคเอนเนี่ยเราจะขึ้นไป แปดสิบถึงเก้าสิบ นะครับก็เฉลี่ยวันหนึ่งเนี่ยอยู่อยู่ประมาณ แปดพัน ถึง หมื่น คนต่อวันครับ ผมผมเรียนข้อมูลอย่างนี้ขณะนี้ปัจจุบันเนี่ยต่างประเทศเรามีอยู่สองเส้นทางคือสิงคโปร์กับมาเล เราเราทางเราและทาง กระทรวงท่องเที่ยวก็พยายาม รันกันอยู่ที่มาติดต่อกันเนี่ยตอนนี้ที่แนวโน้มที่จะเป็นไปได้คือคืออินโดกับหาดใหญ่นะครับแล้วก็ ถ้าต่อต่อไปในที่จะตามมาก็น่าน่าจะเป็นคุนหมิง แต่สายการบินเนี่ยเนื่องจากเขามีต้นทุนในการดำเนินการเพิ่งเขาเพิ่งจะฟื้นจากโควิดเหมือนสนามบินเหมือนกันเขาก็ต้องเขาเรียกคำนวณจุดคุ้มทุนคำนวณยอดการลงทุนอยู่เพราะว่าเวลาเขาเอานักท่องเที่ยวมาเนี่ยเขาก็อยากให้นักท่องเที่ยวเราไปด้วย นะครับเพราะเมื่อเมื่อไหร่เนี่ยเราเราเริ่มฟื้นตัวนะครับแล้วก็ขบวนการด้านด้านไม่ว่าจะเป็นตม.เรื่องวีซ่าอะไรเนี่ยคล่องตัวผมว่าเดี๋ยวเดี๋ยวการท่องเที่ยวน่าน่าจะน่าจะแนวโน้มดีขึ้นเรื่อยๆครับ ในในประเทศเนี่ยเดี๋ยวมกราเนี่ยเราจะมี นครศรีธรรมราช สุราษฎร์ แล้วก็เบตงนะครับ จะเริ่มบินมกราเป็นเป็นเครื่อง เขาเรียกเครื่อง จี เอ เครื่องขนาดเล็กนะครับ สิบสอง ที่นั่งครับ ขีดความสามารถของหลายๆสนามบินนะครับของของโดยเฉพาะ เอ โอ ที เราเนี่ยเริ่มเริ่มเริ่มจะเต็มกันหมดแล้ว สิ่งที่ดีคือการเกลี่ยเขาเรียก slot time เนี่ยเกลี่ยเวลาตารางบินให้เช่นเคยเคยมี peak อยู่อยู่ที่ประมาณเนี่ยหกโมงถึงเก้าโมงเราจะเกลี่ยไปบ้างไปสิบโมงถึงเที่ยง แล้วก็ เขาเรียกแชร์ไปแชร์ผู้โดยสารไปให้ให้ไม่ไม่แออัดในโถงผู้โดยสารครับ